วันนี้ผมก็จะมารีวิวโดนัททองคำนะครับ
โอ้โห
ไอชิว
อะไรเนี่ย
โดนัททองคำ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
3,000
ฮะ เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง JSHOP Family นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโดนัททองคำนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ก็คือจะเป็นรุ่น limited เลยนะครับ ก็คือขายแค่ ช่วงเดือนนี้นะครับ ก็เป็นช่วงของวาเลนไทน์นะครับ นอกนั้นเขาจะไม่เอามาขายแล้วนะครับ ผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับ ไป ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ชั้นสองค่ะ
อยู่ชั้น2นี่
อยู่ตรงหน้าร้านบอยค่ะ
อ๋อ
นี่ชั้นสองหน้าร้านอะไรนะ
หน้าร้านบอย
หน้าร้านบอยค่ะ
อ๋อบ้านบอยใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปครับผมขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ เห็นไหมร้านบอยเห็นไหมไปเราไปชั้นสองกัน ไอ้ใจนี่ไงกันละ
ด้วยนะคะ
มีแต่ take away อย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
มาเอาอะไรครับจ่ายตังค์ยังมีตังค์จ่ายตังค์เขาเปล่า เขียนชื่อเลยครับน้องโอมเขียนเบอร์โทรป้าไง ว้าว
ไส้ข้างในมันคืออะไร
ตัวโดนัทของเราจะเป็นวานิลลาค่ะผสมกับแชมเปญค่ะมีผสมแชมเปญตัวนี้เลย แชมเปญตัวนี้ราคา16,500 บาทค่ะ
ห่วย
<laughs>
ซื้อโดนัทถูกกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวโดนัททองคำนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ แค่กล่องก็สวยละ แกะก่อน ไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเราจะเอานี้ออกมายังไงดี นี่ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีทองอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานกันก่อนดีกว่า มาเลย นี่นะครับเขาแถมช้อนให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ช้อน ส้อมกับมีด นี่ครับ ทองคำ แกะก่อน แกะก่อน แกะนานมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เขาแถมมาให้เรากินเลยนะครับ มีมีด จึ๊บ แล้วก็มีส้อม ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะเอานี้ออกมายังไงดี ปึ๊บ เราต้องค่อยๆ โอ้โห มา ปึ๊บ อุ้ย ดู เป็นวานิลานะครับ อันนี้ จึ๊บ เละเลยทีนี้ My God นี่นะครับ ชิมแล้วนะครับ อร่อยมาก
ยกแมวด้วยดิยกแมวด้วย
เราต้องให้แม่ชิมนะครับ ไปแม่
อะไรโอ้โห
ไอชิม
อะไรเนี่ยผมมันได้เชียร์กับพี่หญิงเลยมาคืออะไรเอ่ย
โดนัททองคำอร่อยมาก
โอ้ดมดิหอมปะ
หอม
เหมือน Krispy Kreme เลยอ่ะ มันของ Krispy Kreme หรอ
อร่อยจริง ไม่ใช่
ขอชิมหน่อยนะ คืออะไรอ่ะราคาเท่าไหร่เนี่ย
3,000
ฮะ ฮะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ ขอชิมเป็นบุญปากสักคำ
เท่าไหร่นะโอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะอร่อยไหม
อ่ะ
3 บาท
ลูก
ทอง 3 บาท
อร่อยมาก 3,900
ขอชิมหน่อยนะ เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวขอชิมก่อน
อมชิมยัง
ชิมแล้วอร่อยมาก
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยไหม
เอาให้พี่หญิงหันให้พี่หญิงกินดู อารมณ์แบบ คัสตาร์ด
เห็นเขาผสมแชมเปญใช่ไหม
มันก็ ผสมแชมเปญอร่อย
แชมเปญขวดละ16,000 ให้พี่ซูชิมไหม
อืม
อ้าวทองคำจริง แล้วเปล่า
น้องใครน้องใคร
แต่
น้องกลับน้องกลับน้องกลับเลยน้องกลับเลย เออ
เอ้ย
โอ้ยกี่ขั้นเจ็ดปากเลย
ทองคำติดตัวเอง เอาทองคำแต่ อันนี้ใคร
กินโดนัททองคำแล้วเป็นลมเลยไงล่ะแพงเกิน
เท่าไหร่ลูกโดนัททองคำเท่าไหร่
เฮ้ย
สาม
เอาปะ
3,900
เอาไปเอาไปนี่
ยำยำด้วยยำยำด้วยดิยำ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 หน่อย
ได้อร่อย
โอเคนะครับก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ไปซื้อที่ Central Embassy นะครับ ชั้น 2 เป็นร้านชื่อนี้เลย
ยกขึ้นหน่อยสิลูกยกขึ้น
ครับ
เดี๋ยวฝากน้องอมซื้อก็ได้เนาะ
ฝากผมซื้อได้นะครับ ค่ารถ12,000นะครับ
เวอร์แล้วเวอร์
ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง JSHOP Family ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับผมครับ
แก่นะแก่โอ้เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
กินเลยกินต่อ
ให้พี่ซูกินด้วย
มันผสมแชมเปญอยู่แล้วแดกกับแชมเปญทำไม เพราะอะไร เพราะอะไรถึง มีแต่คนโง่มั้งที่ซื้อกินอ่ะเป็นไง
โอมไง
เป็นไงล่ะ
เป็นไงพี่
โดนัท3,900เห็นปะ บิ๊กมาบิ๊กแล้วเฮ้ยทำไมมันต้องชิมกันทุกคนดี มันไม่ได้มันต้องเลี่ยนไปด้วยกันดิ มันต้องเลี่ยนไปด้วยกันมาเดียเร็วหนึ่งคำผ่านไปกันมาหันให้เล็กลงไปจงจดจำไว้ในชีวิตว่าชาตินี้เราได้กินละ 3,900 ไม่แดกละ 3,900 ไปโม้ เป็นไง เป็นไงล่ะ โถเป็นไงล่ะอ้วกออกมาเลยอ้วกออกมาคายออกมาเอ้ยแอะปากแอมเล็กมากเลยค่ะ เป็นไงอร่อยจนน้ำตาไหลเลยดิ เป็นไงล่ะ กินโดนัท 3,900 เสร็จแล้วก็พักงานกันด้วยนะลูกนะไม่มีอะไรขาย จะให้หยุดหมดละ